ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง
วันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด ห้า กับ สอง ฟัน ห้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์ ชุดจับวิน หนึ่งศูนย์ ห้าสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ